ยกเว้นแค่ ดาวกับเดือนเท่านั้น
พี่ไอซ์เนี่ย น่ารักที่สุดเลยอ่ะ
โอเคพี่ขอเผื่อดอกนี้ไว้อีกทีหนึ่งหน่อย เรามานี้ไปไม่ไหนหรอกน้องแหม่ม โอเคขยับซับหน้านิดนึง น้องแหม่มอยากไปไหนบอกพี่ ไม่ว่าจะไปกินไปเที่ยวไปดูหนังอยากได้ของ พี่ไม่อั้นใช้ไม่หมดห้ามกลับ
โอเค
พี่
ใช้ไม่หมด
ไม่
หาได้ทุกอย่างยกเว้นดาวกับเดือน
ห้ามกลับ
แต่เมื่อกี้มัน
น้องแหม่มอยากได้อะไร
เมื่อกี้มันกระท่อนกระแท่นนิดนึงกระตุกกระตักนิดนึง หน้าผากโอเค
มา
แล้วอย่าลืมจับหน้าเหมือนเดิมจับหน้าอะไรคางเหมือนเดิมนะ
ฝั่งนี้ฝั่งนี้เหมือนกัน
ได้
ใช่ไหม
ได้
เอ้ยเราจับขวาหรือ
หนูจับขวา
ขวาก็ต้องเป็นมือขวา
นี่หนูจับซ้ายเพราะว่าตอนที่หนูเล่นน่ะหนูเอามือนี้เพราะมือนี้หนูถือกระเป๋าหนูก็เลยจำเป็นต้องใช้มือ
ใช่ไหม โอเค ได้ มา
แต่ก็จับฝั่งนี้ไปถ้าจะจับฝั่งนี้มันจะตลก
เออ
จับฝั่ง
ก็จับ
ตลกเออ
เหมือนจับคางเหมือน
อุ้ยมือเหม็นมากเอาไม่ใช่
โอเค
มือจกประแดก
แต่หอมว่ะ
มา พร้อมกล้อง and action
น้องอยากจะไปไหนอยากกินอะไร
งั้นใช้คำว่าแหม่มก็ได้เพราะว่าเราเรียกแหม่มมาตลอด
แม่มอยากจะแม่มอยาก
ว่าแต่มานั่นแหม่มมาวันนี้จะพาแหม่มไปไหน แหม่มอยากไปเที่ยวไหนบอกพี่พี่พาไปทุกอย่างแหม่มอยากได้ของอะไร
แม่มอยาก
พาไปทุกที่
เหมือนเปย์เหมือนเขาเปย์ กล้อง and action
แม่มอยากจะไปเที่ยวไหน อยากไปกินอะไร
โอเคโอเคไม่เป็นไรเสียงอย่า drop นะ
อะไรครับแม่มอยากจะไป
งั้นแหม่มโทรหน่อยแล้วพี่ไอ้นะหนูมาวันนี้ จะพาหนูไปเที่ยวไหน แหม่มอยากจะไปเที่ยวไหนบอกพี่
เดี๋ยวตัว
พี่จะพาไปทุกอย่างเลยอยากได้ของพี่เปย์ไม่อั้น
โอเค
ใช้เงินไม่หมดไม่ต้อง
โอเค
ยกเว้นดาวกับเดือนพี่หามาให้ไม่ได้อะไรสักอย่าง
โอเค
โอเคมา
อืม
อ่ะ
เอาเลยไหมคะค่ะ
มาพร้อม กล้อง and action
อืมแล้วพี่ไอซ์นัดหนูมาวันเนี้ยจะพาหนูไปเที่ยวไหนเหรอจ๊ะ
แม่มอยากจะ
ไม่เป็นไรเข้าตรงนี้เลยพร้อมกล้อง and action
แม่มอยากจะไปเที่ยวไหน บอกพี่เลย พี่จะพาไปหมดไปกินไปเที่ยว หรืออยากจะได้อะไรบอกพี่ ใช้ไม่หมดไม่ต้องกลับ ยกเว้นแค่ดาวกับเดือนพี่หาให้แม่ไปได้เท่านั้นเอง
โอเค อ่ะขอเผื่อไว้อีกทีหนึ่ง ใช้ไม่หมดเงินในกระเป๋าใช้ไม่หมดไม่ต้องกลับเพิ่มคำว่าเงินไปหน่อย อีกที กล้อง and action
แม่มอยากจะไปเที่ยวไหนไปกินไปช็อป หรืออยากจะไปซื้ออะไร ได้หมดเลย ใช้ไม่หมด ไม่ต้องกลับ ใช้เงินไม่หมดไม่ต้องกลับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาไหม
โอเคแผลเดิมกล้อง and action
แม่มอยากจะไปเที่ยวไหนไปกินไปช็อปได้หมดเลยใช้เงินไม่หมดไม่ต้องกลับยกเว้นแค่ดาวกับเดือน ที่หาให้น้องไม่ได้นั่นเอง
พี่ไอซ์เนี่ย
โอเคถ้าหาไม่ได้เท่านั้นเองพูดชัดไหมหาได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ชัด
ชัดอยู่ใช่ไหมงั้นขอข้อดอกท้าย ขอดอกท้ายว่า
ใช้ไม่หมดไม่ต้องกลับ
ใช้ไม่หมดไม่ต้องกลับยกเว้นดาวกับเดือน
ยกเว้นดาวกับเดือน
ที่พี่หาให้ไม่ได้
ที่พี่หาไม่ได้
เข้าตรงนี้นะกล้อง and แมมเดินหน้าเข้าไปอีกนิดนึง พอกล้อง and action
ใช้ไม่หมด ไม่ต้องกลับ ยกเว้นแค่ ดาวกับเดือนที่หาไม่ได้เท่านั้นเอง
โอเค ใช้เงินไม่หมดไม่ต้องกลับยกเว้นดาวกับเดือนที่พี่หาให้น้องแหม่มไม่ได้
ที่พี่หาให้น้องแหม่มไม่ได้ยกเว้นดาวกับเดือนที่พี่หาให้น้องแหม่มไม่ได้โอเคใช้ไม่หมดไม่ต้องกลับยกเว้นดาวกับเดือน
เออ เออ เงิน
สาม
ใช้ไม่หมด
เงินใช้ไม่หมดไม่ต้องกลับ ใช้เงินไม่หมดไม่ต้องกลับ
ยก ใช้เงินไม่หมดไม่ต้องกลับยกเว้นดาวกับเดือนที่พี่หามาให้น้องแหม่มไม่ได้
สาม
กล้อง and action
ใช้เงินไม่หมดไม่ต้องกลับ ยกเว้นแค่ดาวกับเดือนที่หาให้น้องแหม่มไม่ได้เท่านั้นเอง
พี่ไอซ์เนี่ย น่ารักที่สุดเลยอ่ะ
ไปพี่จอดรถไปทางนู้น
ไม่เป็นไรเข้าหน้าเราที่สุดแล้วครับไปพี่จอดรถไว้ตรงนู้น ไปซื้อรถกันเถอะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีสองคนใครเอ่ยทักทายกันได้นะคะ
กล้อง and เอามือลงกล้อง and action
พี่ไอซ์เนี่ย น่ารักที่สุดเลยอ่ะ
ครับพี่จอดรถไปทางนู้นอ่ะ
อีกที
มันต้องแบบ
มันเหมือนจับทางเมื่อกี้มันเหมือนตุย
มันต้องแบบ
อ๋อเหรอ
กล้อง
แต่พี่
มันเหมือน
ขี้เดียดเหรอ
มันเหมือนขี้เกียจนี่ให้หนูจับอย่างเงี้ย น่ารักที่สุดเลยเมื่อกี้ของหนูมันเป็นน่ารักที่สุดเลย
ใช่
มันเหมือนขี้เกียจ
หนูขี้
ลองพื้น
เอามา เอามาอ๋อ
ไม่
มือจับ
เข้าตอนนี้
เหรอมา
เค้ก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรมาไม่รู้สึกไม่รู้สึกมือของเราไม่เห็นเลยไม่รู้สึกแทบไม่รู้สึกเลย กล้อง and action
พี่ไอซ์เนี่ย น่ารักที่สุดเลยอ่ะ
ไป พี่จอดรถไว้ทางโน้นอ่ะ ไม่เอาอ่ะไปพี่จอดรถไปทางโน้นไปอะไร
เออ เออเออมาอีกทีนึง
ไม่เอา
เออ
เราเดินออกไปเลย
เออเออ
ไปงั้นเราไปทางเรางั้น
ไป
ใครเอ่ยสวัสดีสามคนค่ะ
พี่จอดรถไว้ตรงนู้น
ทักทายกันได้นะ
ไม่เป็นไรไม่รู้สึกเดี๋ยวพี่
งั้นเรา
คะมัน
รับกล้อง
ไปกันเถอะ
ไม่ขึ้นว่ามีใครเข้ามาบ้าง
จอดรถไปทางโน้น
มา
ตอนนี้เราอยู่กันที่หนังสั้นสื่อสร้างสรรค์นำชีวิตนะคะ
พร้อมกล้อง and action
หนังสั้นสะท้อนสังคม
งั้นเราไปกันเถอะพี่จอดรถไปทางนู้น
ร้อน
โอเคเข้าจับมือหน่อยเข้าจับหน้ามัน continue อยู่กล้อง
ไม่
and action
พี่ไอซ์เนี่ย น่ารักที่สุดเลยอ่ะ
ครับ ไป งั้นเราไปกันเถอะพี่จอดรถไปทางนู้น
โอเคค่ะ
ฝ่าเบาบ่ท่านชัดอยู่บ่นี่แหละ
นี่เครื่องนี้เครื่องนี้ เข้าดอกไหนนะเมื่อกี้นี่
อันนี้ YouTube นะหน้าสดนะ
โอ้ สดมาก
<laughs> YouTube หน้าสดนะ
โอเคให้เครื่องบินก่อน
สวัสดีค่ะ
เอาซ้ำเหงื่อหน่อย
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ทิชชู่บดยัง
ได้
ก็ไปครับ แต่ดีนะ
ทุกคนค่ะ ถ้างั้นเดี๋ยววันนี้เจอกันพอหอมปากหอมคอนะคะ
ใช่ใช่
เดี๋ยวมาพบกันใหม่นะคะ
โอเค
ครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ใช่ใช่ เอามาเดี๋ยวให้ช่วยซับตรงหน้าตรงนี้ให้หนูหน่อย
จะพัง
ให้หนูหน่อย
ให้หนูนะที่ทำให้
เบอร์ไหนนะ
ปิดยังไงอะทุกคนค่ะอ๋อปิดอย่างนี้เหรอ